สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิมีภาษาอังกฤษสิมาลองเว้าสู่ฟังว่าเฮามีความเข้าใจคล้ายกันหรือบ่ แต่น้อยเฮาเรียนภาษาอังกฤษมันก็สิมีวิธีสอนที่แบบว่าถือว่าเป็นมาตรฐานเนาะ ยามเฮาไปซื้อของตามร้านตามหยังในประเทศที่เว้าภาษาอังกฤษนี่ มันสิมีแพทเทิร์นของมัน คือมันสิถามว่า "What can I help you?" หรือว่า "How can I help you?" ก็แปลตรงๆ ก็สิแปลได้ว่า มีหยังให้ซอยได้บ่ มีหยังให้แบบสิซื้อหยังบ่ จั่งซี้นะ What can I help you or how can I help you? How could I help you? บัดยามไปอยู่อีหลีนี่ อยู่ในประเทศอังกฤษ ที่เว้าภาษาอังกฤษ ใช้ภาษาอังกฤษอีหลีนี่ ผมแทบสิบ่ได้ยินไผว่า "How can I help you? What can I help you?" ส่วนหลายเพิ่นสิเว้าว่า "Are you alright? Are you okay?" แบบนี้นะครับ ไปเทื่อแรกผมนี่หลง ว่ามันมาถามปัญหาสุขภาพ เจอหน้ากันเทื่อแรกอิหยังว่ามาถาม "Are you alright?" ผมก็บอก "Yes, I'm fine." ตอบไปแนวนั้นตลอด บัดอยู่ไปปีสองปีเริ่มสังเกต โอ้ย มันบ่ได้ถามสุขภาพ มันบ่ได้ถามสำบายดีบ่ มันบ่แม่นไผ่ พงศธรสำบายดีบ่ มันถามเจ้าสิเอาหยังบ่ Are you alright? Are you okay? ส่ำนี่ล่ะครับ เฮาก็บอกว่า I would like to have a cup of coffee. I would like a latte. I would like Americano with milk on the side อิหยังก็ว่าไปนะครับ I would like latte อยากกินกาแฟลาเต้ I would like Americano with milk on the side อยากกิน สิขอกินอเมริกาโน่ มีนม ใส่จอกน้อยข้างๆ แหน่จั่งซี้นะ ก็เว้าไป อยู่ 2 ปีกว่าสิฮู้ความ เว้าผิดไปตั้งหลายเทื่อ แต่บ่เป็นหยังครับ ผิดเป็นครู ผิดหลายๆ เทื่อก็เป็นอธิการบดี ก็แค่นั้นล่ะครับ ผิดก็เฮียนฮู้ไป สวัสดีครับ